เลือกมาให้เรียบร้อยค่ะ 7 Mechanical Keyboard ไร้สายไซส์ 90% บวกบวก สเปคครบ เสียงกดฟินๆ ถูกใจสำหรับสายทำงาน ยกไปออฟฟิศเตรียมเด่นกว่าใครแน่นอน จะมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างในปี 2023 นี้ เดี๋ยว Fresh มาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ
ขอเวลา 10 วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วย หรือจะมาเป็นชาวคลั่งรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye
กราบสวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear ทุกคนกันด้วยนะคะยังไงก่อนไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเฟชกันด้วยสำหรับในคลิปนี้ค่ะจะเป็นการจัดอันดับคีย์บอร์ดที่เฟชได้สะสมประสบการณ์มาแล้วก็ลองคัดมาอัปเดตให้ฟังกันในปี 2023 โดยในคลิปจะเป็นการสรุปสเปคคร่าวๆนะคะรวมไปถึงว่าสวิตช์ในแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีจุดเด่นหรือว่าเสียงแตกต่างกันอีกหากใครสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษเนี่ยเฟชแนะนำให้ดูคลิปรีวิวเต็มๆจะดีมากกว่า และอีกหนึ่งอย่างค่ะทุกตัวในคลิปนี้ที่เฟซคัดมาเนี่ยจะสามารถใช้งานไร้สายได้ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ wireless 2.4 GHz ใครจะไปต่อมือถือต่อคอมโน้ตบุ๊ก iPad TV ก็คือสามารถใช้งานได้นะคะ รวมไปถึงว่าการ Customize Hot Swap เนี่ยทุกตัวมีการรองรับหมดเลย อันนี้เรามาพูดดักไว้ก่อนเผื่อว่าในคลิประหว่างอันดับเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงนะคะ แต่ 2 ฟังก์ชันนี้มีการใช้งานได้แน่นอนในทุก 7 อันดับที่เฟซหยิบมารีวิว และทิ้งท้ายเพิ่มเติมในส่วนของราคาค่ะ หากใครมาดูคลิปนี้ย้อนหลังราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต รวมไปถึงว่าสินค้าบางตัวก็จะมีสินค้าหมดได้นะคะ ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มอันดับ 7 กันเลยกับ SKYLOONG GK980 สำหรับ Mechanical รุ่นนี้ค่ะจะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,990 บาท ไปจนถึง 6,990 บาท วางจำหน่ายโดยทางร้าน Gaming Planet จริงๆในรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีหลายสีให้เลือกมาก โดยราคาที่เพิ่มสูงขึ้นก็จะเพิ่มในส่วนของฟังก์ชันเคสเข้าไปเป็นเคสอลูบ้างในส่วน top case หากราคาถูกมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นเคสพลาสติกนะคะ และก็แน่นอนว่า Mechanical Keyboard ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้ง Windows และก็ Mac เลย มีซอฟต์แวร์รองรับค่ะ ใช้งานได้ทั้ง Windows แล้วก็ Mac อีกเช่นเดียวกัน จากที่เฟซได้ลองมาใช้งานมานะคะ พวกสเปคอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าครบถ้วน จุดเด่นหลักๆ น่าจะเป็นเรื่องของหน้าตา เฟซค่อนข้างจะชอบตัว Dark Tail เพราะว่าในส่วนของ Keycap เขาจะเป็นแบบพุดดิ้งมีการตกแต่งลวดลายมาให้ ส่วนใครที่เป็นสายมินิมอลโทนสีขาว เฟซก็แนะนำเป็นสี Memphis นะคะ ต่อมาในฝั่งของสวิตช์อันนี้ทางแบรนด์ SKYLOONG หยิบมาเป็นแบรนด์ของตัวเองเลย ไม่ว่าจะเป็น Glacier Rose Glacier Yellow Chocolate Rose Glacier Silver สวิตช์ทุกตัวเนี่ยถือว่ามีเอกลักษณ์การกดเป็นของตัวเอง แล้วก็โทนเสียงค่อนข้างจะดีมากๆ และถ้าถามว่าทำไมตัวนี้เฟซถึงเอามาจัดอันดับแล้วมันช่วยในการทำงานยังไงบ้าง โดยใน SKYLOONG GK 980 เขาจะมี knob มาให้ 1 ตัว แต่เราสามารถ add เพิ่มเข้าไปได้ หน้าที่ของ knob ค่ะ หลายๆคนอาจจะคุ้นชินเป็นแบบการปรับเพิ่มเสียงลดเสียงใช่ไหมคะ แต่ว่าในโปรแกรมของเขาสามารถใส่ฟังก์ชันเข้าไปเป็นปุ่มได้ถึง 3 ค่าเลย หากเราบิดซ้ายก็เป็น 1 ปุ่ม บิดขวาเป็น 1 ปุ่ม แล้วก็กดลงเป็นอีก 1 ปุ่มนั่นเองเฟซว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ทำงานสายแบบกราฟิกที่ไม่อยากจะไปเลื่อน scroll ซูมเข้าซูมออกในโปรแกรม เราสามารถใช้ knob นี้เนี่ยในการควบคุมค่าต่างๆได้เลย ตรงนี้ก็ต้องเข้าไปเซตผ่านโปรแกรมของเขาที่มีการรองรับนะคะ และแน่นอนว่าถ้าเกิดมันใส่ knob ได้เยอะเนี่ยแปลว่า1 knob โอ้โห คูณไปมีประมาณ 4 อัน กลายเป็นว่ามันมี 12 ปุ่มเพิ่มเข้ามาเลย ค่อนข้างจะสะดวกสบายสำหรับสายทำงานมากๆ เหมือนมีปุ่ม macro พิเศษอะไรแบบนั้น แต่ว่าเจ้า knob นี้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องซื้อเพิ่มนะคะ เพราะว่าในกล่องอาจจะมีให้มาไม่เยอะสักเท่าไหร่ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียในการเอาไปใช้งานนั่นเอง ก็ขอฝาก SKYLOONG GK980 ด้วยเฟซมีรีวิวเข้าไปดูกันได้ อันดับที่ 6 Gconic A98 ตัวนี้เป็น Mechanical แบบ Low Profile ที่จะมีความแบนเบาบาง สามารถพกพาไปใช้งานข้างนอกได้ค่อนข้างจะสะดวกนะคะ รวมไปถึงว่าแบรนด์นี้เนี่ยยังเป็นแบรนด์คนไทยอีกด้วย โดยค่าตัวของน้องค่ะจะอยู่ที่ 3,990 บาท เมื่อลองมาเทียบกับสเปคดูแล้วเนี่ย ก็ถือว่าน่าใช้งานด้วยหน้าตาของน้องที่มีการตกแต่งมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยมีการอัปเกรดในเรื่องของวัสดุให้ดีมากยิ่งขึ้นเป็นเคสอลูเรียบร้อย และจะสังเกตเห็นตรง keycap ได้เลยว่าทุกๆส่วนในการออกแบบเนี่ยตั้งใจมากๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือในบอร์ดตัวนี้เนี่ยเขาใส่ปุ่มฟังก์ชันเรียก AI มาให้ด้วย โดยถ้าเกิดเรากดปุ่มนี้เนี่ยน้อง ChatGPT จะเด้งขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ใครที่เป็นสาย dev ต้องเขียนโค้ดบ่อยๆ อยากจะให้ AI ช่วยแก้โค้ดให้เฟซว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งปุ่มที่ค่อนข้างจะสะดวกสำหรับสายทำงานมากๆ ตัวนี้เฟซก็ค่อนข้างแนะนำถ้าเกิดใครกำลังหา Mechanical Keyboard แบบ Low Profile อยู่พวกสเปคอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าครบถ้วนน่าใช้เลยค่ะ เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้เข้าไปดูกันได้ อันดับที่ 5 โลกาลาวาน่า2สิริมงคล Edition Mechanical Keyboard อีกหนึ่งตัวที่เน้นสายมูสุดๆ ใครที่แบบลูกค้าแก้งานบ่อย นี่ค่ะ ลองเปลี่ยนคีย์บอร์ดดูก่อนเผื่อชีวิตจะดีมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นการมูอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่แบรนด์โลกาจัดมาให้คุณเรียบร้อยสำหรับค่าตัวของน้องก็อยู่ที่ประมาณ 3,590 บาทเท่านั้น โดยการดีไซน์หลักๆของเขาค่ะ จะเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมไทยศาสนาต่างๆเนี่ยมาใส่ใน Mechanical Keyboard ตัวนี้ หน้าตาออกมาแล้วบอกเลยว่าค่อนข้างจะมินิมอลรวมไปถึงว่ายังมี keycap ให้เรามาตกแต่งเพิ่มเติมได้อีก โดยสิ่งที่เฟซชอบในบอร์ดตัวนี้น่าจะเป็นเรื่องของสวิตช์เขาค่ะ เขาจะมีสวิตช์ที่เป็นสวิตช์ชาไทย แล้วก็สวิตช์นมเย็น เป็นสวิตช์จากทางแบรนด์โลกาเองเลย ชาไทยเนี่ยค่อนข้างจะกดมันมือมากๆ รวมไปถึงพวกเสียงคีย์บอร์ดเรื่องต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีด้วย ถ้าถามว่าช่วยเรื่องการทำงานอะไรมากน้อยแค่ไหนก็จะเป็นเรื่องของไซส์คีย์บอร์ดที่มีขนาดที่เล็กลง แต่ว่าปุ่มการใช้งานถือว่าครบถ้วนอยู่แล้วก็การดีไซน์สวย อีกอย่างหนึ่งมันแบบสายมูอะสายมูมันพลาดไม่ได้จริงๆ รวมไปถึงว่าของเขาเป็น Limited Edition ด้วยนะคะ ใครจะมาตามหาทีหลังก็คือไม่มีขายละเด้อ ต่อมาอันดับที่ 4 ค่ะ Nuphy halo96 สำหรับค่าตัวของน้องค่ะอยู่ที่ 5,790 บาท โดยจุดเด่นของแบรนด์ Nuphy เนี่ยจะเป็นเรื่องของการดีไซน์ล้วนๆเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยเฟซก็ลองไปสำรวจมาว่าตัวนี้เนี่ยมันได้รับกระแสเป็นยังไงบ้าง มันอาจจะกระแสไม่ได้ดังมาก แต่ว่าคนเลือกค่อนข้างเยอะนะคะ ด้วยหน้าตาของน้องที่มีสีขาวสีดำ แล้วก็ยังมีไฟ RGB โชว์มาแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กอีก บอกได้เลยว่าถ้าเกิดใครเป็นสายจัดโต๊ะคอมเนี่ยน่าจะถูกใจแน่นอน แล้วก็ที่พลาดไปไม่ได้ค่ะสำหรับแบรนด์ Nuphy เนี่ยเขาจะมีของแต่งมาวางจำหน่ายค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นที่รองข้อมือแบบใสอันนี้ค่อนข้างจะสวยนะถ้าเกิดมันอยู่คู่เซตกันแต่ว่าเราต้องซื้อเพิ่มเชื่อว่าถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่เข้าวงการ Mechanical Keyboard มาแบบสดๆร้อนๆอาจจะไม่รู้จักแบรนด์นี้แต่ลองไปหารีวิวดูกันได้เลย ตัวนี้ถือว่าสวยงามนะคะ คนรอบๆตัวหลายๆคนเฟนแนะนำตัวอื่นไปแต่เขาก็ไปจบกันที่ Nuphy เพราะว่าดีไซน์มันสวยมากจริงๆ มาต่ออันดับที่ 3 ค่ะกับ Jamesdonkey RS2 3.0 โดยราคาค่าตัวของน้องอยู่ที่ 4,290 บาทไปจนถึง 4,490 บาท ซึ่งราคาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะมีการบวกค่ายิงเลเซอร์ไทยเข้าไปนั่นเอง เมื่อเทียบราคากับสเปคที่ได้แล้ว โอ้โห ราคาเท่านี้ได้ขนาดนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ เพราะคุณจะได้จอมอนิเตอร์มาประดับบนคีย์บอร์ดเรียบร้อย โดย Jamesdonkey RS 23.0 ค่ะจะมาพร้อมกับจอ TFT รวมไปถึงว่ายังมี knob มาให้อีกด้วย เฟชเองได้ลองเล่นมาเล็กน้อย เฮ้ย จอมันใส่ภาพได้ชัดมากๆ สามารถใส่รูปภาพก็ได้ ใส่ไฟล์ GIF ให้น้องเป็นกุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรแบบนั้น อันนี้คือเราเข้าไปปรับผ่านซอฟต์แวร์ได้เลย แต่แอบน่าเสียดายนิดนึงค่ะ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเขารองรับแค่ในฝั่ง Windows Mac OS อาจจะใช้งานในส่วนของโปรแกรมไม่ได้ แต่ว่าเอาไปใช้งานคู่กันอะไรเงี้ย พอพิมพ์ใช้งานได้อยู่ อีกอย่างหนึ่งที่เฟซชื่นชมในตัวนี้นะคะ เป็นเรื่องของ feel การกด เหมาะกับสายที่ต้องนั่งพิมพ์งานหน้าจอคอมบ่อยๆ คุณจะได้ใช้ Mechanical Keyboard ตัวนี้ได้คุ้มแน่นอน เพราะว่าเพจของเขาเนี่ยเป็น FR4 โครงสร้างด้านในเป็น gasket มันจะมีความยวบรับนิ้วมือดีมากๆ รวมไปถึงว่าเสียงของน้อง เสียงแบบไม่ได้ดังน่ารำคาญนะทุกคน ค่อนข้างจะเสียงออกโทนน่ารักเลย ยังไงก็ลองเข้าไปดูมินิรีวิวของ Fresh กันได้นะคะ ลงไว้ในช่องเรียบร้อยแล้ว อันดับที่ 2 Epomaker RT100 โดยค่าตัวของน้องค่ะอยู่ที่ 4,590 บาท ไปจนถึง 4,990 บาท ส่วนที่น่าสนใจอย่างแรกเป็นเรื่องของการดีไซน์ล้วนๆเลยค่ะ ทาง Epomaker RT100 เนี่ยเขาจะมี 3 สีให้เลือก แต่เฟซรู้สึกว่าตัว Retro White เนี่ยมันเข้าตาสุดๆ มันแบบยุค 90 ก้าวใจมากๆ แล้วก็แน่นอนเรามาสู้กับอันดับที่แล้ว เขามีจอมาให้ จะเรียกว่าจอได้ไหม น่าจะเป็นมินิทีวีเลยแหละ โดยเจ้ามินิทีวีอันนี้เนี่ยเราสามารถใส่รูปเข้าไปได้ดูฟังก์ชันของคีย์บอร์ดต่างๆ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากใช้มินิทีวีมันถอดออกได้เว้ยทุกคนเนี่ยแหละจะเป็นความว้าวของรุ่นนี้นะคะ เชื่อได้เลยถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อบอร์ดตัวนี้ไปวางไว้ที่ออฟฟิศเนี่ยต้องมีหลายๆคนเดินมาแบบส่องๆแน่นอนว่าเฮ้ยเจ้าสิ่งนี้คือบอร์ดอะไร ถ้าเกิดใครอยากได้ feel นั้นก็ไปกดกันได้นะคะ Epomaker RT100 100 และอันดับที่ 1 ค่ะกับ Keydous NJ98 ด้วยราคาอยู่ที่ 4,790 บาท ไปจนถึง 4,990 บาท เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าบอร์ดราคาเท่านี้จะได้ฟังก์ชันอะไรไปบ้าง อย่างแรกค่ะ คุณจะได้จอไปเหมือนกัน ตัวนี้มีจอสามารถใส่ไฟล์ GIF เข้าไปเพิ่มเติมได้ดูการตั้งค่าของตัวคีย์บอร์ดต่างๆ และสิ่งที่น่าสนใจในบอร์ดตัวอื่นไม่มี นั่นก็คือน้องสามารถเป็นเครื่องคิดเลขได้ทุกคน ในการใช้งานเครื่องคิดเลขเนี่ยไม่ต้องกดเปิดฟังก์ชันในคอมนะคะ คือสามารถคิดผ่านตัว numpad ข้างๆเนี่ยแล้วก็มาแสดงผลตรงตัวจอนี้ได้เลย เป็นฟังก์ชันที่ในบอร์ดตัวอื่นที่เฟซเห็นมาไม่มีมาเกาะนั่นเอง และนอกจากเรื่องของจอค่ะ ก็จะมีเรื่องของการดีไซน์ของเขาเฟซเนี่ยค่อนข้างจะชอบสีตัว Blue Samurai นะ เพราะว่าตัวฟอนต์อะไรต่างๆเนี่ยจะมาที่ side print ด้านหน้าแทน หากใครเป็นสายพิมพ์สัมผัสอันเนี้ย act art ได้เลยหล่อแน่นอนนะคะ รวมไปถึงว่าเกิดใครเป็นสาย clean ๆก็ยังมีสีขาวโทนดำๆอะไรให้เลือกอยู่ตามปกติ ตัวนี้เนี่ยออกมาใหม่ล่าสุดหลายๆคนให้ความสนใจมากๆ ส่วนสิ่งสุดท้ายที่ประทับใจในตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ให้มาถึง 8,000 มิลลิแอมเยอะมากนะทุกคนเยอะแบบเยอะมากๆทำให้คนที่เป็นสายขี้เกียจชาร์จแบตนะคะ ตัวนี้เหมาะสมกับคุณสุดๆ ไงก็ลองไปดูคลิปรีวิวเต็มๆกันได้เฟซมีลงรีวิวไว้อีกเช่นเดียวกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับ Mechanical Keyboard ไร้สายไซส์ 90% บวกๆที่เฟซคัดมา 7 รุ่นด้วยกัน แต่จริงๆ ก็อาจจะมีรุ่นอื่นในอนาคตที่ออกมาแล้วมันน่าสนใจ อันนั้นเดี๋ยวเฟซจะไปอัปเดตในเพจเพิ่มเติมนะคะ แต่บอกเลยทั้ง 7 รุ่นที่คัดมาเนี่ย โอ้โห สายทำงานอาจจะแบบกรี๊ดอยู่ในใจและเราต้องรีบหาเงินมาซื้อบอร์ดกันซะแล้ว เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดสั่งซื้อต่างๆไว้ให้ในใต้คลิปนี้นะคะ เผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะได้กดสั่งซื้อกันง่ายๆเลย หวังว่าจะ enjoy กัน หลายๆคนขอมาคลิปนี้จัดให้เรียบร้อย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ไปละ บ๊ายบาย